รีบใส่เลย
นี่น่ะ
แป๊บเดียว
ทำไมหน้าหน้าพี่ดำอยู่นะมะ อันนี้อะไรนะ
ไหน
ฟังไงคะคุณบุ๋มอันนี้
ไหนดูสิ
คิวที่สามสิบ
ไหน
อ่านสิ
คีนหนึ่งเบี้ยฝั่ง
คิวที่สามสิบเก้า
อันสีเขียว
ครีมสีเขียว
เก้าสามหรือเปล่า
เก้าสามคีนนะคะอันนี้ มา
ยังไม่ได้ใส่นิ้วเลยอ่ะ
ฉันไม่ทรงไม่ใส่แล้วนิ้วเนี่ย <laughs> มาจ้าวันนี้มาจ้า ตัวจริงมาแล้วจ้า
คิวที่สาม
พี่เริ่มอันนี้ด้วยนะ ทุกคน
เขาบอกคิวสามเก้าไปนานแล้วสู้เขาครับพี่จุ๋ม
คิวเก้าสาม
พี่จุ๋มง่วงไหม
อุ้ย ทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สี่อะไรนะเขาเรียกสี่เมตร
ระวังนิ้วค่ะ
สี่เมตรนะคะทุกคนสีธรรมชาติ
เคาะด้วย
สีธรรมชาตินะคะนี่นี่นี่เราเกลี่ยให้นี่นี่นี่
ทำความสะอาด
วีปังไม่ไหว คิวที่เก้าสิบสามนะคะ
เคาะด้วย เคาะกระดิ่ง
โอ้ คิวที่เก้าสิบสามนะคะ
อ่าในที่หนึ่ง
อันนี้เลยนะยี่เก่ง
นะ
เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
ขนาดเท่าไหร่คะ
เจ็ดจุดห้านะคะเจ็ดจุดห้านะคะ
แล้วก็เรียงเรียงตรงกลางสวยๆ เขาก็ขำ <laughs> ระวังมือนะคะพี่จุ๋ม
เจ็ดจุดแปดค่ะ เจ็ดจุดแปด ฮะ
เคาะด้วยกับหัวค่ะ
เอามันยังไงล่ะนี้อย่างนี้เหรอ
กับหัวกับหางค่ะ
มันกล้องค่ะมันกล้อง
เอ็นดูพี่จุ๋มเอาไปทำอะไรคะ
เจ็ดจุดเจ็ดค่ะ คุณบุ๋มมาแล้วไวมาก
ไปแล้วสามคิว
เอาไปทำเครื่องประดับนะคะคิวที่เก้าสิบสามนะคะอุ้ยสวยมากอ่ะ คุณอะไรไม่รู้นะคะ ปั๊มแพมปั๊มแพมสวยนะคะทุกคนอ่ะ
คุณนิกกี้คิวที่เก้าสิบสาม
ไปมาคุณบุ๋มมา
ไป
เปิดปุ๊บก็ได้เยอะเลย อุ้ยหมดสนุกอยู่นะ ก็เดี๋ยวม่วนอยู่นะสนุกอยู่นะคะ จะหมดแล้วอันเนี้ย
ทำไมหกเขา ทำไมวันที่หกเขาลงงานยังไงอะ สองทุ่มถึงสามทุ่มแล้วมีห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนด้วยเหรอ คืออะไรอะ
เดือนหน้าเหรอ หก
ใช่
เดือนหน้าไม่ยังไม่เห็น
เจ็ดบ้างนะ เอาไงอะ เมื่อกี้ได้อะไรนะ
เนี่ยสี่
สี่สี่อะไรนะเรียกหนู
ควอต
คอสี่
วอต
ไว้เหรอ
เออไม่คุณนิกกี้
อุ้ยพี่ไปเปิดเขาดูหมื่นเก้า
คุณโอลี่ ตกลงไปเลย
อืม
จะเครซี่นะ นี่อุตส่าห์ดึงเชิงอยู่ห้องน้ำนานหน่อย ตอบนู่นตอบนี่ก่อนอีกนิดนึงให้เขาทำไม่เสร็จพอได้ยินว่าคอร์สด้วยยิ่งแบบ ให้เขามีโอกาสก่อนเดี๋ยวมายืนแล้วกดดันเขาไปอีก
เพราะว่าเก่งช็อตฟิลพี่จุ๋ม
อ่ะต่อไปค่ะต่อไปนะคะคิวที่เก้าสิบสี่นะคะคีนสองได้สองค่ะ
ใกล้ยังเนาะ
อะไร
ถาม ใกล้แล้วค่ะ
ใช่อะไรอ่ะ
จะร้อยคิวแล้วใกล้เสร็จยัง
ใกล้แล้ว
ยัง ไว้หนึ่งครับ
จะไปเอาเอง
พอร้อยหนึ่งก็แป๊บเดียวแล้ว
เจ็ดจุดศูนย์หกค่ะคิวที่เก้าสิบสี่
สั่งได้ที่ไหนคะ
ทวินค่ะสีครีมอมส้มค่ะทวินสีครีมอมส้มนะคะ เจ็ดจุดศูนย์เก้า ค่ะ แล้วก็ เจ็ดจุดสองสอง ชาลีแล้วฟินว่ะ กลับไปซัดไฟเบอร์อีกกลุ่ม สี Deep Purple
อันใหญ่ตรงไหนถุงใหญ่อะ
เจ็ดจุดสองสามค่ะ
ฉันหมด
เอ้า
ทวนเออนี่ใต้แล้วนี่เก่งปะ
ไหน
เห็นไหมใช่ถุงใหญ่ปะ
Twin ค่ะ Yellow Glow ค่ะเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง
ถุงเล็กเหรอทราย
ค่ะ และเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด
หมดแล้วแน่เลย
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ของคิวที่เก้าสิบสี่นะคะของคิวที่เก้าสิบสี่ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกให้ถุงหมดแล้ว
ต่อไปค่ะคิวที่เก้าสิบห้านะคะคิวที่เก้าสิบห้านะคะได้ห้าคีนห้า
แล้วก็ต้องยัดใส่ถุงนี้
หนึ่งสองสามสี่ ได้
เราต้องยัดใส่ถุงเล็ก
ห้า
อืม
คลีนห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้าอุ้ย คีนถุงสุดท้าย
ไวมากเขาบอกกบเมื่อกี้
เหลือ ไม่ มีอันที่เป็นเกลียวใส่ถุงเล็ก
เออ
เออ
นี่อย่างนี้ก็ใส่ได้
ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้มันสีเบี้ยวใส่ถุงใหญ่เลย
อ่าจะมีสบายใส่
ใครรอ Baby Three นะคะ หนูมีอีกประมาณสิบ carton สอบเก้าร้อยกว่าตัว เดี๋ยวจอเจอได้เลย Baby Three
นี่มีแล้วโอเค
แล้วเดี๋ยวเอาไม่ได้ละ
ฮะ
Ice Blue ค่ะ เจ็ดจุดหนึ่งหก ค่ะ Ice Blue เจ็ดจุดหนึ่งหก ค่ะ
ไม่มี ไม่มีเลย
Twin ค่ะ สี orange นะคะ สี orange นะคะ เจ็ดจุดสองสี่ ค่ะ และ เจ็ดจุดสองสาม
อย่างนี้เครื่องประดับต้องได้สั่งแล้วเหรอ
เบี้ยที่สาม เดี๋ยวต้องสั่ง มันหลอกไม่ไม่มีคนดูให้เลย
หมดเยอะแล้วเนี่ย
สี deep โพ deep blue นะคะ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ค่ะ เดี๋ยวหนูไปเลือกก่อน
ตัวเรือ
หกจุดเก้าแปด คือก็คือไม่ได้นอน
โอ้มันโอ้คุณหมูต้องเลือกเนาะ
เท่ากับแก้มบุ๋มก็คือไม่ต้องนอน
อืม
พี่เก่งหาอะไรคะ สี
ไม่อยากแล้ว
orange นะคะ เจ็ดจุดเก้าสี่
รู้ว่ามันหาเป็นปกติ
ค่ะ twin นะคะ แล้วก็ เจ็ดจุดสี่สอง ค่ะ
เธอไปเก็บถุงเก่าเอาปะ แล้วลบอันเบอร์เก่าทิ้ง
เธอคิดว่าไง
สี deep
ว่าอย่างนั้นแหละ
blue ค่ะ เจ็ดจุดศูนย์แปด
เอา
ค่ะ
ลองอันนี้ ลองอันนี้ดูดิเป็นตรงนี้
นี่ไง ได้เนี่ย
แล้วถ้าอีกด้านหนึ่ง
ลบลบ
ครีมค่ะสีครีมนะคะ
เออแล้วลบลบ
เจ็ดจุดศูนย์สี่
อ๋อได้
ค่ะ
แล้วถ้าอีกด้านหนึ่ง
อืม
เลือกอันนี้มันมี
แอร์ยิ่งแย่ลงไปทุกทีนะ
อืม
อุ๊ย ไว้หนึ่ง เจ็ดจุดสี่หก ค่ะ ทำไมอย่างนั้นล่ะ
แอร์ไม่เย็น
ก็เตือนให้แจ้งคุณพ่อด้วยนะ
หาครีมรสหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่งสาม คุณน้า แม่ได้แม่ได้ไม่จึ้งอ่ะ พี่เก่งทำไงดี
นี่เป็นโชคชะตาคุณแม่
คุณแม่ สีครีมค่ะ เจ็ดจุดสองเก้า ค่ะ
นี่ต้องยอมรับโชคชะตา
ตายละ
อืม
เออได้
หนึ่งเบี้ย เขาได้หนึ่งเบี้ยเต็มเลยอ่ะ
ทำไมนะ
เจ็ดจุดศูนย์แปด เขาซื้อสิบเบี้ยเขาได้ twin อยู่สองคู่ จะ crazy นะ
เอออันนี้ได้
ไหน
เนี่ยเขาเขียนตัวเล็กๆเขาเขียนมุมอ่ะ
ได้
รู้มาก่อนเขาเขียนมุมอ่ะ
หนูหยิบไม่ดีหรอ ก็มันอยู่ในทาง
หรือเปล่า
มันออกมาเป็นอย่างนี้เองจริงๆหนูไม่ได้ทำอะไรเลย พี่แก เป็นซึมเศร้าแล้วหนู ต่อไปคิวที่หกสิบเก้านะคะ คีนสองเบี้ยนะคะ คีนสองเบี้ย อุ้ย เอ้า มุกหายออกมุกอยู่นี่
ฝากก่อนเดี๋ยวให้ลูกถือแป๊บนึง
สีครีมโรสค่ะ เข้มๆนะคะ เจ็ดจุดศูนย์สอง ค่ะ หนึ่งเม็ดเหมือนกันค่ะ อุ้ยอันนี้สวย อันนี้เหลือบทั้งเม็ดสวยมาก ครีมอมส้มนะคะ เจ็ดจุดหกสาม